โชคดีมากวันนี้ป่าเปิดนะ ฟ้าเป็นใจมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาด้วยกันก็ได้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่า อืมป่าเห็นว่าเรามาด้วยกันก็เลย
คิดไปเอง
เปิดป่าให้เราเดินป่าง่ายๆไง อืมอาจจะมีส่วนนะน้องอ๋อมนะ นี่นี่นี่ซ้ายมือแทบแย่ <laughs> ที่ผมแซวน้องอยากให้พี่พี เอฟ ซี ดูแล้วไปยิ้มไปนะ
อันนี้พี่ถางออกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะว่าให้มันสว่าง เพราะว่าตอนถ้าเราไม่ไม่ถ่างออกอะมันจะมืดมีน้ำด้วยแต่ว่าน้ำมันมันยังมันยังน้ำมันยังไม่เยอะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ น้ำยังไม่เยอะมันก็เลยทำให้ดูแบบไม่ค่อยสวยงามนะเพราะว่ากลัวเกงขาด
น้ำไม่ใสนะ
แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันมีอยากกินก็บอกนะอ๋อม ทำเหมือนช่องตัวเองนะแต่เป็นช่องน้องอ๋อมนะ
อืม
เป็นไง
เหลือให้กิน
นะ
สวัสดีค่ะก็กราบสวัสดีพี่
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะ วันนี้ก็มากับช่องของพี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ช่องพี่แฝด วี สอง นะครับผมฝากเขาไปติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นต้อง อ่า ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มีเพื่อนร่วมทางนะคะ ก็คือพี่แฝดเล็ก หลายๆคนก็อาจจะ เข้ามาสงสัยว่าทำไมอ๋อมเดินป่าแต่กับพี่แฝดเล็กไม่เห็นเดินกับพี่แฝดใหญ่หรือน้องกิตเลยนะคะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าอ่าเราแยกกันเดินทางเนาะแล้วอ๋อมเนี่ยจะสนิทกับพี่แฝดเล็กเอ่อ เป็นส่วนมากคุกคีกันมากกว่า
คุกคีกันมากกว่าพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นนะ
ใช่แต่ว่ากับพวกน้องกิตกับพี่แฝดใหญ่เนี่ยก็ไปได้นะคะทุกคนก็เคยไปป่าด้วยกันเหมือนกันใช่ก็แต่ว่านานๆทีส่วนมากจะไปกับพี่แฝดเล็กมากกว่านั่นเองนะคะทุกคน
อืม นานๆที เข้าเรื่องดีกว่าว่าวันนี้มาทำอะไรกัน
ก็วันนี้เราสองคนเนี่ยจะไปที่ห้างของพี่แฝดซึ่งเห็นพี่แฝดบอกว่าเป็นห้างที่พี่แฝดทำไว้ทำไว้กับพี่ใหญ่สองคนเป็นห้างของอ่า ที่มีจุดมีแหล่งน้ำมีถ้ำเป็น
เป็นห้างติดถ้ำพญานาคเป็นห้างติดน้ำ
พญานาค ซึ่งตัวออมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยไปแล้วก็ยังไม่เคยเห็น
ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะ เป็นอาใช้วิจารณญาณการรับชมก็เป็นห้างที่ผมกับยายเนี่ยศรัทธาสร้างตามความฝัน เขาฝันผมเพราะว่าพวกเขาอยากให้ผมมาสร้างที่พักนี้พวกเขาจะได้ขึ้นมาพักผ่อนกันได้แล้วก็ให้เราได้มาชื่นชมธรรมชาติที่นี่ติดน้ำเป็นถ้ำถ้ำสามารถเข้าไปพักหลบฝนหลบแดดได้เลยได้เลยเพราะว่าถ้ำเนี่ยอยู่ได้เป็นสิบคนเลยนะอ๋อม ร่มมากๆแต่ว่าต้องจุดไฟจุดเทียนนะให้มันแสงสว่างข้างในร่มจริงนะฝนไม่เข้าไม่ได้นิดเดียวตรงถ้ำหินนะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็
อืม
เป็นเรื่องของที่ของเป็นขุดเหมืองแร่แล้วขุดไม่ได้ ขุดต่อไม่ได้
อืม
น้ำทะลักตลอด
อืม
เลยต้องยุติกันขุดที่ไหนได้เป็นทางขึ้นลงของคนในเมืองบาดาลหรือคนในเมืองนาคานะเมืองพญานาคื
อ ม
ก็อยากให้ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ค่ะ
เป็นความเชื่อแบบ
ก็
อย่าไม่ลบหลู่อ่ะ
ใช่ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยแม่แม่
อะไรคนแล้วแต่บุคคล
เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ได้มีความเชื่อทางด้านนี้ด้วยนะคะ
อืม
ส่วน ตัวออมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอหรือว่ายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แล้วออมเชื่อไหมว่า
ก็ อยากจะไปพิสูจน์เหมือนกันนะ
อ่ะถ้าพี่ๆทุกคนได้ดูคลิปพี่แฝดนะที่มาสร้างห้างคลิปนี้ที่นี่นะสองวันนะ เสร็จ
ใช้สองเวลาสองวัน
ปกติถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรวันเดียวก็เสร็จ แต่รู้ไหมว่าฝนตก
อ๋อ อ
ฝนตืกบ่อยตกแล้วตกอีก
ม
แต่เราตั้งใจทำให้เสร็จ
ก็
เหมือนกับมันทดลองจิตใจเราว่าเราจะทำได้นานแค่ไหนมีความอดทนแค่ไหนเราทำจนเสร็จและสามารถขึ้นไปอยู่ขึ้นไปนั่งพักได้เลยนะเล่นน้ำอะไรได้เลยนะดูข้างล่างวิวสวยมากๆเป็นแบบเป็นถ้ำมีน้ำด้วยแล้วก็แสงส่องมาเนี่ยเหมือนเราอยู่อีกที่ของโลกเลยนะรู้ไหมสวยมากๆเลยทุกคนนะอยากให้เข้าไปดูวันนี้เลยช่องน้องออมเนี่ยครั้งแรกใช่ปะ
อืม อืม ครั้งแรกที่จะไป เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะไปคนเดียวเหมือนกัน
ผมก็
เพราะว่า
อืม
ไม่รู้ทางด้วยหนึ่งสองก็กลัวหลงทาง
ผมก็ ก็คือแบบโทรไปหาน้องออมเลยอยากไปด้วยกันไหมผมเดินป่าคนเดียวก็เลย เพื่อนเดินป่าแล้วไปห้างด้วยกัน
ก็วันนี้ก็ว่างพอดีนะทุกคนก็เลย
พร้อมยัง
ไป
ไปดูห้างพี่แฝดกัน
ไป
ห้าง ห้างติดถ้ำมาทุกนะไป
ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เป็นกำลังใจให้เราสองคน เดินทางปลอดภัยนะไปทุกคน
ก็ให้พี่แฝดเล็กนำทางไปเลยเนาะ
วันนี้โชคดีมากอากาศดีมากๆทุกคนนะ
ใช่มีแดดปกติเนี่ย
ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนไม่ตกฟ้าไม่มืด
เดินป่าเนี่ยฝนจะตก อืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างคือเดินป่าได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันดูปลอดภัยแสงสว่างเนี้ยดูแบบโล่งตาดี
อืม
ยุงก็ไม่ค่อยเยอะเห็นป่ะลมพัดเย็นด้วย วันนี้เราจะมากิน ขนมน้ำบนบนห้างกันนะ
ใช่วันนี้เตรียมเสบียงมาแต่ไม่ใช่ข้าวเนาะ
ใช่ ใช่เรากินข้าวมาแล้วก่อนขึ้นมาเนี่ย
กินข้าวมาแล้วใช่ ก็ เป็นการพิสูจน์อะไรบางอย่างก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นก็อยากจะรู้จะเห็นเหมือนกันนะ
อ่าเดี๋ยว เราต้องคอยสังเกตต้องคอยฟังเสียงถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้เห็นประตูเป็นๆ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีบุญเราก็ได้ยินแค่เสียงกระดิ่ง
อืม
ไม่ก็เสียงร้องของใต้น้ำดังขึ้นมาแบบอ้าอย่างเงี้ยเสียงน้ำเนี่ยมันร้องของสัตว์บางอย่าง
อืม
ทุกคนรู้ดีเป็นเสียงอะไรนะ
ก็ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วนะทุกคน
ใช่
ให้ให้เข้าใจว่าเราไม่ได้ทำคลิปจริงจังนะเราไม่ได้ทำคลิปแบบมาจริงจังอะไรมากมายไม่เจอก็คือไม่เป็นไรเนาะทุกคนถือว่า
อืม น้ำใสมากทุกคนน้ำใสมากๆ
มา เยี่ยม เยี่ยมชมธรรมชาติลื่นนะคะทุกคน น้ำใส
ใสมาก
ชอบมากเดินน้ำใสๆ
ใสสะอาดมาก โอ้โหใสมากอยากจะกรอกใส่ขวดให้เห็นนะพี่ๆนะเพราะมันใสจริงๆนะทุกคน
เท้าได้โดนน้ำเนี่ย
มาน้องออกมาเป็นเรื่องนี้นะ ก่อนจะเข้าห้างอ่ะจะเป็นเส้นทางที่ ยังพอเดินได้เห็นปะยังดูโล่งอยู่แต่พอทางเข้าห้างจะรกๆเลยนะ
อืม
ไหวไหมน้องอ๋อม
ไว้
ไม่ไหวแล้วแต่พี่แบกขึ้นหลังก็ได้ ฉาก love scene ก็มี
<laughs> ก็ มี เอฟ ซี นะคอมเมนต์แล้วก็ทักเข้ามาในเพจออมนะ บอกว่าแอบเชียร์น้องอ๋อม กับ น้องเล็กอยู่นะ
อืม
แอบเชียร์ให้คบกันอยู่นะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณที่
ตอนนี้ผมขอพูดตรงนี้เลยนะว่า
เชียร์นะ
เราพูดตรงๆนะ เราทำคลิปด้วยกันเดินป่าด้วยกัน ความรู้สึกแบบนี้มันดีมากมันโอเคมาก พูดถึงเรื่องในใจอะเรื่องความรู้สึกเรื่องความรัก เราก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าเนาะ มันหรือว่ากูหลงตัวเองวะ ไปไปไปกูรักเธอ
ผมบอกแล้วกัน
ไหวไหม
ไหว แต่ก็ต้องค่อยๆเดิน
เออ ทางมันขึ้นแทนขึ้นชันแบบนี้นะ
ชันมากจริงๆปวดเข่า
ชันเรื่อยๆ ไม่ไหวก็บอกว่าพี่แบกขึ้นบ้าเลย พี่มีความเป็นสุภาพบุรุษพอ
อะไรนะ <laughs> เอาตัวเองขึ้นก่อนเนาะ ค่อยช่วยคนอื่น
แต่นี่อากาศดีนะอ๋อมนะ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใส่กางเกงตูดขาดไม่อายสาวเลยนะ
อย่าบอกใครนะ ไม่มีใครเห็นใช่ปะ
ไม่อายผีสาวป่าเลยนะ
ไม่มีใครเห็นใช่ปะ
ฮะ
เข้าป่าเกงขาดมากับสาวๆนี่อายนะ
ไม่อาย
แต่ผมผมใส่มาแล้ว
ไม่ ไม่อายอ่อมกาย เอฟ ซี เลยเถอะ
ผมมีบ็อกเซอร์ไม่เป็นไร
กางเกงทำงานเขานะทุกคน
ใครสนใจบริจาคได้นะ
<laughs> บอกใครสนใจบริจาค <laughs> โอ้ย
ไปไหม
แป๊บหนึ่ง ขอถ่ายกล้องหน้าก่อนคน คือ จะบอกว่าชันมาก นี่ นู่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
งั้นพี่ถือกล้องอย่างนี้ป่ะทำเดิน
ฮะ
พี่ถือกล้องฮะเอาเดี๋ยวเดินนี้เฉย โอเคทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจพวกเราสองคนแล้วก็เชียร์ให้เรา ให้เราคบกันนะแต่ว่า เราใช้ เวลาตอนนี้ให้มีความสุขดีกว่าคือ ทำคลิปด้วยกัน เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในฐานะเพื่อนพี่น้องแล้วก็คนรู้ใจนะนี่
เพื่อนร่วมฮะ
คนรู้ใจคนรู้ใจ
<laughs> คนรู้ใจ
โอเคทุกคน
ออมไม่ได้รู้ใจนะเพราะว่าออมไม่รู้ใจพี่เล็กนะว่า มีหญิงสาวป่า
สาวป่าพี่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้คิดอะไรสักคนหรอก
ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ในห้องหัวใจด้วย
ผมขอบอกตรงนี้เลยว่าสาวป่าผมไม่ได้คิดอะไรสักคนนะแค่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกด้วยกันแล้วก็เป็นผีก็ช่วยเหลือพวก ทำบุญให้เขาให้เขาได้ไปเกิดนะเราก็ได้บุญอีกทีหนึ่ง ผมถึงไม่เจ็บไม่ป่วยไง อ่าเป็นความดีที่เราสร้างไว้นะ เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวพ้นตรงนี้ไปก็ก็ถึงทางเข้าแล้วแล้วก็จะเดินเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ อดทนหน่อย สู้สู้ สู้ไม่สู้ โอเคทุกคน ก็ อยากให้ทุกคนดูคลิปน้องอ่อมนะ support โดยการไม่กด ข้ามโฆษณานะครับผม วันนี้ไม่มี โชคลาภอะไรมาฝากนะ ช่องน้องวันนี้นะเราแค่มา ขึ้นมาพักผ่อน เฮ้ยใครจะไปรู้นะว่าเราอาจจะ ได้โชคลาภจาก คนในเมืองนาคาได้นะอ่อมนะ ใช่ไหมอ่อม
อะไรนะ
เราอาจจะได้โชคลาภจากคนในเมืองนาคาก็ได้นะ เก่งไงวะอ่อม เก่งไงวะ
เก่งใช่ไหม
ว่าทอดทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ ไป ต่ออย่าไปจับนะอาจจะเป็นพวก สิ่งของมนต์ดำก็ได้ ไปทุกคน เดินทางกันต่อครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงจุดที่เราจะไปพักผ่อนกันแล้วนะครับผม ก็เป็นป่าไผ่ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ แต่ต้องยอมรับว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเสียงเอนดูโรรถวิบากเนี่ย วิ่งขึ้นตาม ชายเขาหรือว่าบนยอดเขาเนี่ยจะมีเส้นทางสำหรับวิบากนะโหดแล้วก็ลุยสุดๆหลายคนชอบโหดก็ต้องมาทางนี้ทุกคนนะ ระวังแตนนะอ๋อม ระวังแตนนะ ไป ใกล้แล้วทุกคนนะอีกไม่กี่เมตรก็ถึงห้างของเราแล้วทุกคนนะห้างที่ผมกับใหญ่สร้างไว้นะ สร้างไว้เพื่อมาพักผ่อนนะครับผม แล้วก็มากินข้าวพักผ่อนชิวๆกัน
ไปทางไหนเลย
นี่ซ้ายมือครับผมซ้ายมือเลย
ทางนี้ได้ไหม
ใช่ลงได้ น้องระวังนะ น้องก็เสียวแตนนะคนนะน้องอ๋อมเสียว กลัวจะมีแตนมาต่อย โชคดีมากวันนี้ป่าเปิดนะฟ้าเป็นใจมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาด้วยกันก็ได้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่า อ่าป่าเห็นว่าเรามาด้วยกันก็เลย
คิดไปเอง
เปิดป่าให้เดินป่าง่ายๆไง อืมอาจจะมีส่วนนะน้องอ๋อมนะนี่นี่นี่ซ้ายมือนี่
ทางนี้เหรอ
อืม อะไร อะไร
ก้อนหินมันจะร่วง
อ๋อตกใจหมดเป็นห่วงแทบแย่
<laughs>
<laughs> ที่ผมแซวน้องอยากให้พี่ เอฟ ซี ดูแล้วไปยิ้มไปนะผมก็ยิ้มตามนะ
เขาแซวเฉยๆนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอะไร
อืม จะให้คิดละ อีอี
พูดไปเรื่อยนะ
ไป
ชอบทำให้ เอฟ ซี เข้าใจผิดที่รู้ป่ะ
ลองไหม
เอฟซี อย่าเข้าใจผิดนะจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
อย่าย้ำบ่อยมันเจ็บ
แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าหรือจริงๆแล้วอ๋อมก็มีใจนะ เอฟ ซี แซวเข้ามา
มีไหมล่ะ
ทุกคน
มีไหม
ไม่ อ๋อมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะทุกคน
จริงหรือเปล่า รู้สึกก็พูดมาพี่รู้สึกพี่ก็บอกว่ารู้สึกเลย
พูดไปเรื่อยนะ
ก็พี่แฝดพาไปเรื่อยอะ
ไปทางไหน
แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่กับน้องรู้สึกผมทำตัวปัญญาอ่อนนะพี่พี่สังเกตไหม
ให้เราจะเป็นคนที่แบบ
ลงไปเลยนี่ถึงแล้วนะข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม
เราจะพูดคุยเล่นกันแบบตามภาษาไอ้พี่น้องกันอยู่แล้ว
อืมโอเค ไม่ว่ากันนะเพราะเรา เราอยู่ในขอบเขตนะพี่พี่นะ เห็นไหมจะห้างพี่ยัง
อยู่ในสายตาพี่พี เอฟ ซี หลังจากนั้นก็ เราก็ไม่ได้เจอกันนะส่วนมากถ้าเจอกันก็จะรีบถ่ายเลยเพราะว่า นี่เหรอ
ใช่
ทางมาลำบากอยู่แล้วนี่
ก็สำหรับพี่ก็โอเคนะมันลุยๆอ่ะ เป็นไง อุ้ยน้ำยังมีนะ น้ำมีเยอะด้วยเลย
โอ้แต่โล่งอันนี้พี่ถางออกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะว่าให้มันสว่างเพราะว่าตอนถ้าเราไม่ไม่ถ่างออกอะมันจะมืด มืดครึ้ม เป็นไง
อากาศดีอ่ะ
อากาศดีไหม มีน้ำด้วยแต่ว่าน้ำมันมันยังไม่ยังน้ำมันยังไม่เยอะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ น้ำยังไม่เยอะมันก็เลยทำให้ดูแบบไม่ค่อยสวยงามนะ
น้ำไม่ใสนะ
ถ้าน้ำมันระบายน่ะใบไม้พวกนี้จะไม่มีเลยนะมันจะไหลไปตามน้ำเลยนะ นะ
วันนี้ไม่ขึ้นห้างแล้ว
ทุกคนดูเห็นไหมจะมี ถ้ำข้างในที่สามารถพักได้หลบฝนได้เลยนะ
วันนี้ไม่ขึ้นห้างนะเพราะว่าใส่กางเกงมาไม่เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะข่วนขานะ
โอเคไม่เป็นไร ก็อาจจะอด
ปกติไปห้างไหนก็จะขึ้นตลอด
อาจจะอดใจไม่ไหวก็ได้เพราะว่าห้างพี่แฝดเนี่ยสวย เจอทุกคนดูห้างดิ
พี่เล็กเนี่ยจะเป็นคนที่แบบหลงตัวเองมากๆเลยทุกคน ใครอยู่ด้วยก็จะแบบเอือมละอานะ
เรา ใช่เหรอ
ชอบหลงตัวเองอะ
ขนาดนั้นเลย มาแล้วพี่ขึ้นห้างก่อนนะ
อะไรอ่ะ
เหมือนพี่จะลืมตะปูไว้อะ
วันที่มาทำห้างลืมตะปูไว้
ใช่ลืมไปลืมไปทั่วเลย โอเคทุกคน คลิปนี้ผมก็ได้พาน้องมา ดูห้างที่เราสร้างไว้นะพี่นะก็ อยากให้น้องมาได้เห็นอะไรแบบที่แบบไม่เคยเห็นนะ เปิดหูเปิดตานะครับผมเป็นไงน้องอ๋อม รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีค่ะ ที่ มีเพื่อนมาด้วยปลอดภัยไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเยอะ
นะ
อาจจะเป็นเพราะว่า เหนื่อยล้าจากการเดินทางว่าเดินมานานมากว่าปิดกล้องไปนานมากแล้วก็เดินอะ แบบไม่ไหวแล้วอะจะเป็นลมอยู่แล้วเพราะว่ามันชัน
ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ถ้ามาเองเนี่ยท้อแล้วไม่มาถึงนี่หรอก กินขนมกันไหม ทำอะไรอ่ะ
แล้วปูหน่อยเอาปูที่หนึ่งแล้วก็ไปใช้ต่อได้
อืมสีเสื้อสวยมาก
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งบนห้างนะก็ น้องอ๋อมจะไม่ขอขึ้นไปเพราะว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยเพราะว่ากลัวเกงขาด ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันอยากขึ้นก็บอกนะอ๋อม ตากแดดไปก่อนแล้วกันนะมันจะได้แห้ง
กินขนมไหม
กินครับ
ทำเป็นพูดเพราะนะ
เอาเราต้องมีความเป็นลูกผู้ชายดีพูดดีๆกับผู้หญิงหน่อย ถูกไหม
พี่ว่าพูดเป็นแต่กับผีบ้า
อืม อากาศเย็นไหมอ๋อม
อืม
โอ้ยทำที่แขวนกระเป๋าไว้ด้วยนะ เราสามารถแขวนกระเป๋าได้เลยนะครับผม อุ้ยอุ้ยกล้องตก
ไม่ต้องแขวนก็ได้มั้ง
อากาศดีมากพี่พี เอฟ ซี ครับผมบอกเลยว่า ถ้าได้มาแล้วจะรู้สึกว่าที่นี่คือวิเศษมากๆเลย น้องออมนะ อยากกินไหมดิ
จะสวยนะน้ำเป็นสีฟ้ามรกต
โอ้นี่ถ้าทุกคนนะถ้าฝนตกใช่ไหมอ๋อมแล้วน้ำมันไหลใช่ไหม มันใสมากๆเลยนะ
น้ำสีออกเขียวๆฟ้าๆมรกตอ่ะทุกคน ส่วนมากคือเรื่องของพญานาคเนี่ย อืม ชาวอีสานเนี่ย จะมีความเชื่อค่อนข้างมาก
อืมเพราะอะไร
มากกว่าคนพื้นที่อื่น
เขาศรัทธาใช่ป่ะนับถือ
อันนี้ส่วนตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอ๋อมเนี่ยเป็นคนอีสานเหมือนกันนะทุกคน
อืม
เอฟ ซี ถามเข้ามาเยอะมากว่าเป็นคนที่ไหนแต่แบบตอบไม่หมดอะแล้วก็ หลายคนก็ยังมีคำถามอยู่นะ เป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหนทำไมมาถ่ายคลิปที่นี่ ขอแจ้งอีกครั้งนะคะ เป็นคนกาญจนบุรี เกิดที่กาญจนบุรี ที่พูดอีสานได้หรือว่า อะไรนะ เออที่พูดอีสานได้เนี่ย เพราะว่าพ่อกับแม่นะคะ เป็นคนอุบลศรีสะเกษนะแม่อุบลพ่อศรีสะเกษแต่พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนอีสาน ก็คลุกคลีภาษามามากพอสมควรก็เลยพูดได้
อืม
แล้วก็ได้กลับได้ไปอุบลศรีสะเกษบ้าง ไม่ได้ไปแบบบ่อยแต่ว่า ไปแค่เฉพาะแบบ เวลาจำเป็นเนาะแบบ
อือฮึ
ไปหายายทวดอย่างเงี้ย
มาให้พี่ขึ้นห้างก่อนนะโอเคพี่ๆตอนนี้ผมก็ทำการขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับผมโอ้ทำเหมือนช่องตัวเองนะแต่เป็นช่องน้องอ่อมนะ
อืม
นะ
เหลือให้กิน
นะอืม thank you หลายๆเด้ออ่าคุยภาษาอีสานด้วยเผื่อจะเป็นเขยอีสานอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อเป็นมากอ่อมนี่ผมมีเตาไว้นะทุกคนเห็นไหม
ไม่อยากขึ้นไปหรอกเดี๋ยวเผื่อพี่เล็กสื่อวิญญาณสาวมาหาเห็นร่างสาวๆเขาก่อน
ไม่ไม่มี ไม่มีหรอกไม่มีหรอกผมยังไม่ได้ซื้อหลังคานะพี่นะเป็นผ้ายางเดี๋ยวผมจะสั่งมาเพื่อจะมาขึงผ้ายางนี้นะพี่นะผ้ายางเพื่อกันร่มกันแดดนะคนนะนอนสบายสบายนะเป็นไงชอบไหม
ชอบใคร
ชอบไหมธรรมชาติอย่าเด้ออย่าเด้อของจริงเด้อขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
หืมมาแล้วไม่ขึ้นเหรอ
ดูดิดูดิเพื่อนนี่
หืม
ดูดิเพื่อน
ผีเสื้อเยอะเนาะ น่าจะเป็นถ้ำนะพี่นะเป็นถ้ำ เชื่อว่าที่นี่คือบ่อพญานาคนะ เป็นตำนานนะคนนะเป็น คำพูดที่พูดต่อๆกันมา เป็นเหมืองที่ เคยขุดเพื่อจะหาของ มีค่าแต่น้ำเนี่ยผุดขึ้นมาตลอดจนน้ำเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยนะ เหมือนทุกคนเชื่อว่าเป็นประตูของประตูผ่านของพญานาคพี่ๆนะ โอเคพี่ๆตอนนี้ ผมกับน้องออมเนี่ย เราพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ทุกคนนะแล้วก็ น้องออมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปแล้วนะเพราะว่าเริ่มเพลียแล้วพี่ๆ ไม่อยากนอนในป่าเพราะว่าแบบกลัวอันตรายนะ เดี๋ยว ผมสองคน จะขอตัวลา พี่ๆเท่านี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องอ๋อม ด้วยนะครับผมทั้งช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอมเดินป่าหน้าเป๊ะแล้วก็พี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด วี สอง นะครับผม support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเดี๋ยววันนี้ผมสองคนขอตัวลาปิดคลิปกลับบ้านก่อนนะพี่ๆนะกลัวเย็นมาเนี่ยฝนจะตกน้องอ๋อมนะ ฝนจะตกนะครับผมเดี๋ยว ไว้พบกัน คลิปหน้า อาจจะมีคลิป ที่ น่าตื่นเต้นลุ้นระทึกกันไปเรื่อยพี่นะฝากด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรานะครับผมขอบคุณจริงขอบคุณจากใจนะครับผม
ได้ค่ะ
ไปเดินทางกลับกันทุกคนนะสวัสดีครับ
ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ